ขอหยิบอันนี้เลยได้ปะคืออยากรู้มากว่าสิ่งนี้มันเป็นยังไงอะมันมีหัวนี้มาตั้งแต่แรกฉันอยากรู้มากว่ามันคืออะไร
เอาเลย
แกะโหลจุ่มกับพี่ฟ้า คือรอบนี้มาชวนพี่ฟ้าแกะด้วยเพราะว่ามันตราตรึงหัวใจมากว่ามันเอฟยากมากทุกคนอันเนี้ยไม่รู้ว่าได้มาได้ยังไงเริ่ม
ใช่
อุ้ยอันแรกสีฟ้า
อืมอุ้ย
โอ้ ยยาวมากปกติมันต้อง double อย่างงี้ปะ
ใช่ใช่
ทำไมหนูรู้สึกมันเหมาะกับพี่ฟ้าวะ
ไหนเอามา
เอออันนี้น่ารักเก็บให้พี่อันนั้นอะ เฮ้ยพี่อันนี้โคตรน่ารัก
อุ้ยนี่สวยมาก
ทุกคนดูนี้ นี่น่ารักมากอันนี้หนูเก็บ
อุ้ยนี่สวยมาก เอาไปเลยสวยไม่มันคือเป็นของมึงอยู่แล้ว
เนี่ยมันส่งนี้ อุ้ยต่อไปสีชมพู
อุ้ยเข้ากับชุดมาก
อุ้ย อุ้ยมันคือคล้ายๆอันนี้นี่หว่ามันคือแบบอันนี้แต่ว่าเป็นสีชมพูอะไรอ่ะ
ใช่ คู่หู รักกันนิดนะเอ้ยหรือมันเป็นชิ้นเดียว <gasps> มันเป็นอันเดียวกัน
อ๋อโอ้ อุ้ย colorful มากเลยเนี่ย
จริง
อุ้ยพี่บ้า เก็บเก็บ เก็บ
ร้านนี้ดีอ่ะ
เออร้านนี้ดีจริงโว้
ออกไหม
อันนี้เป็นแบบ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
กางเขนยักษ์
อ
อันนี้เท่เวอร์
ืมเฮ้ยแต่แกก็แต่งตัวอะไรอย่างนี้ได้นะไม่หรอ
ผมไม่ได้ใส่แน่นอนอันเนี้ย
โอเค
คุณได้ใส่ไหม
ไม่น่าได้ใส่เหมือนกันมีฉันมีเยอะแล้วไหมกางเขน
เชื่อ
อืม
โอเคต่อไปสีเขียว
ฉันว่าใส่สั้นน่ารักกว่า
เออใช่หนูว่าน่ารักนะ
เฮ้ยน่ารัก
อุ้ยชอบความ colorful ของโหลนี้มากเลยอะเก็บ
จริง เก็บไปเลย
เลิศตอนนี้เรามีครบทุกสีแล้วต่อไป
ก็จะหลวม
คือมันจะแบบ
อืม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 
มันหลุดง่ายมากอะ ไม่เก็บ
ไป
พี่ไฟหยิบฟังเลยพี่ไฟหยิบฟัง
นี่นี่นี่เห็นอันนี้ อุ้ยมันเป็นอะไรอ่ะสีชมพู
เป็นสายแบบเรียวมากสายเล็กมาก
ใช่แต่อยู่บนตัวน่าจะสวยนะ
สีชมพู
ฉันว่าสีมันน่ารัก ไม่ <laughs> แกะหน่อยไหม
จะสวมอย่างเดียว
เออ
เหมือนพี่สาวจับแต่งตัว
วิ วิน่ารักนะแต่ต้องมีอีกเส้นหนึ่งสั้น
นี่ ต้องมี layer นิดนึงโอ้ what is this เข็มขัดวะ
ๆเข็มขัดเอว
เฮ้ยหนูว่าหนูเก็บแต่ฉันคือใส่กางเกงนอนอยู่นะตอนนี้แต่ว่าน่ารักเวอร์
เท่ๆอันนี้ เออน่ารักอันนี้สวย
เก็บ อุ้ยสวยจริงมันแบบ
อันนี้สวยจริงมีความวินเทจนิดๆ
เออน่ารักมากเลยอ่ะ
แต่เท่เนาะมันเป็นสีเงินด้วยแหละ
จริงๆหนูเกือบกดสั่งแล้วนะวันก่อนอ่ะเออได้พอดีน่ารักมาก
จริงเหรอแบบนี้ใช่ไหม เลิศ ไปต่อครับ
ดูไหมแหวน
เฮ้ยหรือมันเอาไว้ใส่ลิป
เฮ้ย
ใช่ เห็นไหม แล้วลิปเราก็จะตอแหลขึ้นมาทันที
เฮ้ยลิปโตแหลมากเฮ้ยเจ๋งว่ะ
เท่ สวยเนาะ มันมีกระจก
มันมีกระจกมันมีกระจก
อุ้ยนี่
มันเอาไว้ทาปากจริงอ่ะ
จริงอันนี้เลิศมากเหมาะกับแกด้วยสีชมพู
เฮ้ย อันนี้เลิศมากเก็บสุดยอด
สวย